สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับนี้ครูหนานปามาสอดกิ๋นเตี๋ยวแหมหนึ่ง อี พี ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวสุขใจอัปเกรดลำพูนนะครับนี้จะอยู่ในซอยที่จะไปวัดหนองปลาขอนะครับนี่ถ้าเราไปตรงไปนี่จะไปวัดหนองปลาขอถ้าเรามาจากทางนี้นะครับเข้าที่ เลยโกบอนเฮาส์มานะครับจะเขียนว่าวัดแม่สารป่าขามเราก็เข้าตรงนั้นมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับก็จะเจอร้าน สี เหลืองๆแบบนี้นะครับนี่เตี๋ยวสุขใจอัปเดตลำพูนนะครับนี่ นี่นะครับโซนนี้จะเป็นโซนที่กำลังสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวด้านในครับจะเป็นจะได้ครับ ครับผมไปกับคุณนานครับนี่ นี่นะครับนี่บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็ไปสั่งกันนะครับว่า ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างพ่องนะครับไปดูครับ นี่บรรยากาศร้านครับนี่
เดี๋ยวก่อน จะเอาอย่างไปสั่ง
มาครับกินก๋วยเตี๋ยวครับ เตี๋ยวสุขใจอัปเกรดลำพูน ทางไปวัดหนองปะขอเข้าที่ ข้างๆโกบอนเฮาส์ครับตรงมาเรื่อยๆเลยครับเจอเลยร้านสีเหลืองๆ อืม น้ำซุปอร่อยมากครับ อืม อร่อยเลย เป็นอีกร้านหนึ่งของ ลำพูนครับที่ อร่อยครับ อืม นี่ครับ ราคาก็บ่แพงนะครับอืมประมาณ สี่สิบห้าสิบนะประมาณนี้ครับ
ยังหกสิบ
อืม หกสิบบาท อืม
มา
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่ไม่แข้งไก่ข้อไก่
ใช่
รวมนะครับ ห้าสิบห้าบาท แต่ถ้าเป็นเนื้อหกสิบบาทครับ อร่อย อืม ลองมาชิมก่อนนะครับ ก่อนถึง วัดหนองป่าขอ เข้าข้างโกลบอลเฮาส์ตรงมาเรื่อยๆเจอแน่นอนครับ เตี๋ยวสุขใจ อัปเกรดลำพูนสีเหลืองๆข้างทางครับตรงข้ามกับตึกแถว สังเกตเลยครับ สีเหลืองๆเตี๋ยวสุขใจอัปเกรดลำพูนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ค่าเสียหายครับ อร่อยมากครับ เตี๋ยวสุขใจ เองก็ อัปเกรดลำพูนครับนี่ ดูป้ายร้านเปิดครับ นี่ครับ อันนี้มาจาก โกลบอลเฮาส์นะครับเลยโกลบอลเฮาส์เข้ามา ตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านเหลืองๆแบบนี้ครับนี่ นี่ถ้าไปนี่ไปวัดหนองป่าคอครับน้อง นะครับ นี่สังเกตตึกด้านหน้านี่จะเป็นตึกแบบนี้ครับตรงข้ามกับตึกแบบนี้ ถ้ามาเตี้ยงๆนี่รถจะจอดเต็มนี่เลยครับนี่ อร่อยครับ นี่ นี่ครับ ครับผมสำหรับวันนี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานเจ้าวาดด้วยนะครับวันนี้สอดกินเตี๋ยวนะครับ ร้านเตี๋ยวสุขใจอัปเกรดลำพูนนะครับใคร อยากชิมนะครับตามคุณหนานมาได้นะครับ ตังจะไปวัดหนองปะขอเข้าที่ โกลบอลเฮาส์สาขาลำพูนนะครับ แล้วก็ที่เขียนว่าวัดป่าขามนั่นนะครับเข้าตรงมาเลยก็จะเจอร้านแบบนี้นะครับนี่ครับ อร่อยมากครับเด็ดเป็นร้านหนึ่งของลำพูนที่ถือว่าเด็ดครับสำหรับวันนี้คุณหนานฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ